สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตามครูเฟิร์นมาเลยค่ะ
สอนเรื่อง มือน้อยๆปลูก ผู้เขียนเรื่อง ตุ๊บปอง เรืองศักดิ์ ปิ่นประทีป ผู้วาดภาพ เปรมาจาตุกัญญาประทีป มือน้อยๆปลูก ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องเบิกบานแจ่มใส พรวนดินรดน้ำเด็ดหญ้าที่แทรกขึ้นมาแปลงผักชูใบ พ่อพรวนดินในกระถาง ตุ๊บปองพรวนบ้าง พ่อยิ้มชื่นใจ แม่เด็ดยอดผักตำลึง ตุ๊กติ๊กเด็ดดึง แม่ยิ้มชอบใจ ถั่วงอกในกระบะนั้นก็โตเหมือนกันกินได้กินได้ ผักบุ้งก็โตโตโต โอ้โห โอ้โห กินได้กินได้ กระเพราพริกโหระพา ใบปรกดกจ้า กินได้กินได้ คะน้าก็โตเขียวปี๋ ก็ดีก็ดี กินได้กินได้ เดี๋ยวแบ่งเป็นกำดีกว่า ให้ยายน้าป้าข้างบ้านกินได้ ให้เพื่อนก็ดีสินะ พ่อแม่เพื่อนจะผัดให้กินไง จัดแจงแบ่งปันอย่างดี กำนั้นกองนี้ ของใครของใคร พ่อแม่ลูกๆสะกิด เย็นนี้คิดคิดจะกินอะไร สี่คนเข้าครัวช่วยกันหั่นนี่เด็ดนั่นสนุกกันใหญ่ ตุ๊กติ๊กนั่งหั่นผักบุ้ง ตุ๊บปองดูยุ่ง เด็ดตำลึงกำใหญ่ พ่อสับหมูสับสับสับ เอาไว้ใส่กับต้มตำลึงไง เตรียมหม้อตะหลิวกระทะ แม่พร้อมแล้วจ้ะ ผัดได้ต้มได้ พ่อชวนลูกๆยกจาน จัดโต๊ะอาหาร เตรียมไว้เตรียมไว้ อาหารจานเด็ดเสร็จแล้ว กลิ่นหอมรสแจ๋ว ชามใหญ่จานใหญ่ แกงจืดตำลึงหมูสับ เต้าหู้ด้วยครับ อุ๊ย น้ำลายไหล ผักบุ้งผัดใส่เต้าเจี้ยว น่าเคี้ยว น่าเคี้ยว อุ๊ย น้ำลายไหล อ้อ มีอีกจานหนึ่งนะ ไข่เจียวปูจ้ะ อุ๊ย น้ำลายไหล อาหารอร้อยอร่อย เพราะมือน้อยๆ ปลูกไว้อิ่มใจ
สาระที่เด็กๆควรจะรู้ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง 1. ความเป็นมาของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการประหยัด 4. การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการพึ่งพาตนเอง 5. การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้เด็กรู้จักความเป็นมาของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. เพื่อให้เด็กรู้จักหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อให้เด็กบอกวิธีการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการประหยัดได้ 4. เพื่อให้เด็กบอกวิธีการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการพึ่งพาตนเองได้ 5. เพื่อให้เด็กบอกวิธีการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผลได้ เรามาดูความเป็นมาของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง คือ ปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงชี้แนวทางการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชนชาวไทย เพื่อมุ่งให้พสกนิกรได้ดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน มั่นคง ปลอดภัย ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นตามกระแสโลกาภิวัตน์ มีหลักแนวคิดคือ การพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมี 3 ห่วงค่ะ คือ 1. ความพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล และ 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดี ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีพอเหมาะ ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การใช้จ่ายให้สมฐานะ ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินตัว เช่น เด็กๆมีของเล่นอยู่แล้ว ของเล่นยังเล่นได้ หรือยังไม่ชำรุด ของเล่นเดิมยังใช้ได้อยู่ เราก็ไม่ควรซื้อของเล่นใหม่นะคะ ควรใช้สิ่งของด้วยความพอประมาณนั่นเองค่ะ ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล คำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำอย่างรอบคอบ เราต้องมีเหตุผลในการดำรงชีวิต ก่อนจะทำอะไร เราต้องคิดไตร่ตรองถึงเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านที่จะเกิดขึ้น ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงที มีการวางแผนในการดำเนินชีวิตประจำวันและอนาคต เช่น มีการวางแผนเกี่ยวกับยารักษาโรค การเรียน อาหาร และเครื่องนุ่มห่ม และมีเงินเก็บไว้ใช้เมื่อยามจำเป็นนะคะเด็กๆ เรามารู้จักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงคิดเกี่ยวกับการจัดพื้นที่เพื่อการอยู่อาศัยและมีชีวิตที่ยั่งยืน โดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ ได้แก่ พื้นที่น้ำ พื้นที่ดินเพื่อเป็นที่นาปลูกข้าว พื้นที่ดินเพื่อปลูกพืชไร่ และพื้นที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ เรามาดูการแบ่งพื้นที่ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะ การแบ่งพื้นที่จะแบ่งในส่วนของแหล่งน้ำ 30% ทำสวน 30% ที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ 10% ทำนา 30% ค่ะ เรามาดูการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการประหยัดที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้นะคะ เช่น การใช้สิ่งของ ใช้น้ำและไฟอย่างประหยัด การรู้จักอดออม นำเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย มาหยอดใส่กระปุกออมสิน เรามารู้จักค่าของเงินบาทในประเทศไทยกันนะคะ เหรียญที่มีค่าน้อยที่สุดคือเหรียญบาทค่ะ ต่อมาก็คือเหรียญ2บาท จะมีสีทองและมีสีเงินด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ5บาทค่ะ มีสีเงิน และเหรียญที่มีค่ามากที่สุดก็คือเหรียญ10บาทค่ะ จะมีสีทองตรงกลาง แล้วรอบๆก็จะเป็นสีเงินค่ะ ค่าของเงินบาทในประเทศไทยที่เป็นธนบัตรนะคะ ธนบัตรที่มีค่าน้อยที่สุดคือแบงค์20 มีสีเขียวค่ะ แบงค์50 บาท มีสีฟ้า แบงค์100 บาท มีสีแดง แบงค์500 บาท มีสีม่วง และแบงค์1,000 บาท มีสีเทาค่ะ การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการพึ่งพาตนเอง เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เช่น รับประทานอาหารและนมให้หมด ไม่เหลือทิ้ง รวมไปถึงการแต่งกายด้วยตนเองค่ะ เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย เข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของการรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล เช่น เลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ ไม่เลือกซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่น ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม ปลูกผักสวนครัวเอาไว้รับประทานเอง ซึ่งผักที่เราปลูกจะสะอาดและปลอดสารพิษด้วยนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นค่ะ เป็นกิจกรรมเกมการศึกษา ชื่อเกมว่า หาคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่1นะคะ ภาพใดคือการประหยัดอดออม เด็กๆดูภาพข้อที่1นะคะ ภาพข้อที่1เป็นภาพของเด็กกำลังหยอดกระปุกออมสินค่ะ ภาพข้อที่2เป็นภาพของผู้ชายที่ซื้อของมาเต็มมือไม้เต็มมือเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ ก็เป็นภาพของคนที่เพิ่งไปช้อปปิ้งมาค่ะ
Wow.
เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะที่เป็นการประหยัดอดออม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูเฟิร์นเฉลยนะคะ ภาพข้อที่1ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่2ค่ะ ภาพใดคือการใช้น้ำอย่างประหยัด ภาพหมายเลข1นะคะ เป็นภาพของเด็กที่กดน้ำแล้วก็ไม่ยอมปิดน้ำค่ะ จนน้ำไหลออกมาเต็มเลย ข้อที่2นะคะ เป็นภาพของผู้ชายที่ปิดน้ำเมื่อใช้แล้วค่ะ ข้อที่3ก็เป็นภาพของคนกำลังแปรงฟัน แต่ว่าเด็กๆดูสิคะ เขาเปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่เป็นการใช้น้ำอย่างประหยัด ครูเฟิร์นเฉลยเลยนะคะ ภาพที่ถูกต้องคือภาพที่2ค่ะ ภาพของผู้ชายที่ปิดน้ำเมื่อใช้เสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่3 ภาพใดคือการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เด็กๆดูภาพข้อที่1นะคะ ภาพข้อที่1เป็นภาพของเด็กผู้ชายที่เปิดพัดลมทิ้งไว้ มีพัดลมเท่าไหร่ก็เปิดทิ้งไว้ทุกตัวเลยค่ะ ภาพข้อที่2เป็นภาพของคุณแม่กำลังรีดผ้า แล้วก็เปิดแอร์ด้วย ต้มน้ำร้อนด้วยค่ะ ใช้ไฟหลายอย่างเลย ส่วนรูปภาพข้อที่3นะคะ เป็นภาพของคนผู้หญิง ที่กำลังปิดไฟเมื่อใช้ไฟเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ครูเฟิร์นเฉลยเลยนะคะ ภาพข้อที่3ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เป็นภาพผู้หญิงที่ปิดไฟเมื่อใช้แล้ว
Wow.
เรามาถึงข้อที่4แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ภาพใดคือภาพการปฏิบัติตนแบบเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆดูรูปข้อที่1ค่ะ เป็นรูปของเด็กผู้ชายกำลังปลูกผักกับพ่อแม่ ข้อที่ 2 เป็นรูปของผู้หญิงไปช้อปปิ้งมาค่ะ ถือของเต็มไม้เต็มมือเลย แล้วข้อที่ 3 เป็นรูปของผู้ชาย ที่มีเงินเยอะใช้เงินฟุ่มเฟือยค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่เป็นการปฏิบัติตนแบบเศรษฐกิจพอเพียง ครูเฟิร์นเฉลยเลยนะคะ ภาพที่ถูกต้องคือภาพที่ 1 ค่ะ เป็นภาพของเด็กกำลังปลูกผักนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จบบทเรียนในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงกันไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าจะเรียนรู้เรื่องอะไร เด็กๆคอยติดตามกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว เด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Wow.